สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาทำคลิปแรนดอมอัปเดตดวงความรักของผู้ที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปนี้กันนะคะ สถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับคนที่คุณคิดถึงตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ ความรักจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ พลังงานอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง ให้น้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ พลังงานอาจจะสลับสับฝั่งกันได้ระหว่างคุณกับเขานะคะ และหมอขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ใบแรก Strength ว้าว Queen ไม้เท้า หกเหรียญ Temperance เจ็ดเหรียญ ใต้สำรับเป็น Hanged Man พลังงานของคุณที่เข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปแรนดอมนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ย คุณน่ะ เป็นคนที่เข้มแข็งมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจหนักหนักแน่นมั่นคง และก็เป็นที่พึ่งพาของคนรอบข้างได้ดีทีเดียว คุณดูเป็นคนที่ ใจดี ยิ้มแย้มแจ่มใสกับทุกคนนะคะ แต่บทเวลาที่คุณจะเอาจริงหรือบทบทที่คุณจะดุ คุณก็ดุ ดุมากเลยอ่ะ คุณคุณน่ะเป็นคนที่รักความถูกต้อง รักความยุติธรรม คุณจะไม่ไม่ไปทำใครก่อน แต่ถ้าใคร มาเอาเปรียบคุณหรือ เข้ามาทำให้คุณเกิดความไม่สบายใจไม่สบายกาย คุณก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง พลังงานของคุณในตอนนี้เนี่ย คุณน่ะรักตัวเองมาก มากพอที่จะไม่ไม่ไม่ให้ใคร หรือผู้ใดมาทำให้คุณ เสียใจเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว คุณหวงแหนตัวเองมาก คุณเลือก คุณเป็นคนที่เลือกมากด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่เก็บเงินเก่ง คุณเป็น คุณเป็นคนที่รู้จักใช้เงิน คุณเป็นคนที่เก่งด้วยนะคะ ในเรื่องหน้าที่การงานคุณก็ประสบความสำเร็จ บางคนบางเคสอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ บางคนบางเคสอาจจะ ทำงานในองค์กร หรืออยู่ในบริษัทต่างๆ คุณก็อยู่ในระดับที่ เป็นหัวหน้างาน เป็นผู้บริหารเลยอ่ะ คือคุณเป็นคนที่มีความสามารถมาก คุณ ตอนนี้คุณก็มาโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานด้วย อะไรก็ตามที่คุณตัดสินใจลงมือทำแล้ว คุณมีเป้าหมายแล้ว คุณจะต้องทำให้มันสำเร็จด้วย คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น เป็นคนที่รักความถูกต้องยุติธรรมที่สุด บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับราชการก็เป็นได้นะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับทหารตำรวจ หรือทำงานเกี่ยวกับการตัดสิน ความถูกความผิด เช่นแบบอัยการเป็นผู้พิพากษา ไม่ว่าคุณจะอยู่ ในตำแหน่งใดก็ตามอ่ะ หรือทำงานอะไรก็ตามอ่ะ แต่คุณเป็นคนที่ ที่ดีมากทีเดียวอ่ะ เป็นคนที่รักความเท่าเทียมกัน แล้วก็เป็นคนที่แบบ ตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ เป็นเรื่องที่คุณ คุณแบบ เป็นนิสัยของคุณเลยอ่ะ คุณเป็นคนที่ดีมากๆด้วย เป็นคนที่รักความยุติธรรม รักความถูกต้องด้วย ตอนนี้เนี่ย มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะคะ ทั้งในเรื่องหน้าที่การงานหรือ คุณอาจจะแบบ อยากเดินทาง หรือมีคนมาเสนอโปรเจกต์ใหม่ให้กับคุณ หรือบางคนทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะอยากจะผลิต เอ่อ โปรดักต์ตัวใหม่ออกสู่ตลาด คุณทำได้เลยนะคะ ในช่วงเวลานี้ คุณเก่ง แล้วมา แล้วมันก็เป็นจังหวะที่คุณจะต้องลงมือทำแล้วด้วย โอกาสเข้ามาหาคุณมากๆเลยค่ะ ในช่วงเวลานี้ ตอนนี้คนที่คุณคิดถึงอะนะคะ เขาอะ คิดถึงคุณมากๆเลยค่ะ เขา คลั่งรักคุณหนักมากถึงขนาดเอาไปฝันเลยก็มีนะคะ เขาหลงไหลคุณมาก เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากในช่วงเวลานี้ เขาตามสืบตามส่องคุณในทุกสื่อโซเชียลเลย เขาอยากจะแบบมีช่วงเวลาดีๆกับคุณน่ะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะ เขา เขามองว่าคุณเป็นคนที่เลอค่ามาก เป็นคนที่แบบเหมือนสูงเกินเอื้อมแล้วอ่ะในช่วงเวลาเนี้ย เพราะคุณดูดีมากจริงๆ คุณดูแบบ เข้มแข็ง เข้าหายาก แล้วคุณก็ดูดีมีเสน่ห์มากด้วยอ่ะ เขาหลงไหลคุณมากเลยอ่ะ เขาอ่ะ อยากกลับมาคืนดีกับคุณนะคะ อยากมาให้สิ่งดีๆกับคุณ อยากมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ เขารู้ว่าคุณอ่ะเป็นคนที่จิตใจดี เขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ บางเคสบางรายอาจจะ ไม่ได้พูดคุยกันแล้ว หรืออยู่ห่างกันนะนะคะ เขาอยากทักมาปรับความเข้าใจกับคุณ อยากมาง้อคุณ อยากมาแบบพาคุณไปทานข้าว อยากไปเฉลิมฉลองกับคุณในช่วงเวลาดีๆ บางคนบางเคสอาจจะแบบคิดถึงขั้นอยากแต่งงานกับคุณเลยนะคะเนี่ย เขาอะ ชอบคุณมาก รักคุณมาก เขาไม่ได้มองใครเลยนะ เขามองแต่คุณคนเดียวอะคุณเปรียบเสมือนเป็นโลกทั้งใบของเขาเลยอะ คุณกับเขาน่าจะอยู่ห่างไกลกันด้วยนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะคบอยู่กับคนต่างชาติ หรือต่างภาษาต่างวัฒนธรรม ต่างศาสนา หรือคบอยู่กับคนไทยที่ทำงานอยู่ต่างแดนหรืออยู่ไกลจากคุณนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณน่ะ กับเขาเคยพูดคุยกัน เคยติดต่อสื่อสารกัน เคยจีบกัน เคยชอบกัน คุณก็เป็นฝ่ายทักไปหาเขา เป็นฝ่ายที่แบบแสดงออกอย่างชัดเจนว่าคุณ คุณชอบเขา แต่เขาอะ เขาก็คิดว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์มาก กุ้มกลิ่ม กุ้มกลิ่ม แล้วก็ไม่คิดจะให้ความยุติธรรมหรือให้สถานะใดๆกับคุณ เพราะเขาคิดว่าเขาว่าเลือกได้ แต่ เมื่อช่วงเวลาผ่านไปอ่ะ คุณก็รู้สึกว่า ทำไมอ่ะ ทำไมฉันต้องมาอยู่ ในมุมที่แบบ เหมือนด้อยค่าตัวเองอ่ะ ทำอะไรไปเขาก็ เหมือนไม่เคยมี feedback กลับมาในทางที่ดีเลย ทำอะไรดีๆไปเขาก็เงียบ หรือทักไลน์ไปเป็นห่วงเป็นใยเขา สามวันกว่าจะมาอ่านกว่าจะมาตอบ ทำเป็นไม่ใส่ใจบ้างก็มี ทำเป็นไม่สนใจบ้างก็มี ทำเป็นยุ่ง คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ตรงนั้นแล้วคุณไม่ ดูแบบเหมือนคนไร้ค่า คุณเลยก้าวออกมาดีกว่า คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง คุณกลับมาทำตัวเองให้ดีขึ้น คุณรักตัวเอง คุณใส่ใจในเรื่องหน้าที่การงาน ใส่ใจตัวเอง แต่งหน้าแต่งตาดูแลตัวเองให้มันดีขึ้น คุณมีพลังงานของความสดใสร่าเริงมาก และคุณก็เชื่อมั่นว่าคุณเองก็เลือกได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นจะต้องไปง้อเขา เนี่ยพอพลังงานคุณเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย กลายเป็นเขาอะ ที่รู้สึกว่า หลงไหลเสน่หาคุณมากเลย อยากจะกลับมาคืนดี อยากจะกลับมาเยียวยาคุณ อยากจะกลับมาทำสิ่งดีๆให้กับคุณบ้าง อยากมาเอาใจใส่คุณ เช่น อ่า คุณอยากทานกาแฟ เขาก็จะถึงขนาดที่ว่า จะลงทุนไปเรียนทำกาแฟเพื่อมาชงให้คุณดื่มเลยนะคะเนี่ย เขาอะจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะมาเอาใจคุณเลยนะคะ เขาตามส่องดูเลยว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร เขาจะได้เอาใจคุณถูก ตอนเนี้ยเขาอะหลงคุณหนักมากเลยนะคะ แล้วเขาก็รู้ตัวเองว่าเขารักคุณมาก เขาขาดคุณไม่ได้ เขาเหงาอย่างแรงเลยอะเขารู้สึกว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนอยู่กับคุณ คุณคือความสุขของเขา คุณคือคนที่แสนดี คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่น มีความสุข แล้วก็เติมเต็มเขาได้นะคะ แล้วมันก็ไม่มีใครทดแทนคุณได้ด้วย เขาอะอยากมาเยียวยาคุณ อยากนำสิ่งดีๆมามอบให้คุณ อยากมาใจดีกับคุณ เพราะคุณอะเคยใจดีกับเขา เคยใส่ใจเขา เคยทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขา แม้ว่าคุณเองอาจจะมีปัญหาอะไรบ้างก็ตาม แต่เมื่อพอรู้ว่าเขามีปัญหาปุ๊บ คุณก็ไปไปทุ่มเท ใส่ใจดูแลเขามากกว่าดูแลตัวเองด้วยซ้ำ คุณทำขนาดนั้น แต่ในช่วงเวลานั้นที่คุณทำให้เขา เขาก็มองว่า ทีตัวเองยังไม่รักตัวเองเลยอ่ะ เขาจะไปรักคุณทำไม เขาคิดว่าพลังงานของคุณมันมันดูแบบ มันดูไร้ มันดูแบบไม่มี ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้อยากใส่ใจ ไม่ได้ต้องการ เขาคิดว่าเออ มันคุณ มันคือเสน่ห์ของเขา คิดว่าเขาหน้าตาดี เขามีเสน่ห์เยอะ คุณก็เลยมาวิ่งไล่ตามเขา มาเอาใจใส่เขา เขาค่อนข้างจะหลงตัวเองนะคะ ใน ในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ทุกอย่างมัน มันวนกลับแล้ว กลายเป็นว่าเขาอะอยากกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณ เขาคิดถึงแต่อดีตช่วงเวลาที่เคยมีคุณอยู่เคียงข้าง คุณเคยพูดกับเขาดีๆ หันมาเมื่อไหร่ก็เจอ เขารู้ว่าคุณน่ะมีกำแพงแล้วล่ะ เขารู้ว่าคุณน่ะเหนื่อยยาก ในเรื่องความสัมพันธ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เขารู้ว่าคุณทำเต็มที่แล้วอะ แล้วเขาก็รู้ว่าช่วงเวลานี้คุณมีความสุข คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง เขาก็เลยแบบอยากจะกลับเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากมาขอคืนดีกับคุณ เขาตั้งใจว่าคราวนี้เขาจะใส่ใจคุณให้มากๆเลยอะ ไม่ว่าคุณอยากจะไปไหน อยากจะทำอะไร เขาจะคอยถาม แล้วเขาก็จะพาไปจะเขาจะตามใจคุณในทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เขาอะตั้งใจมากๆเลยนะคะเนี่ย ที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ย คือเขาอะตอนเนี้ยเขา เขาหลงไหลคลั่งไคล้คุณหนักมาก ยิ่งคุณเงียบ คุณ ไม่ใส่ใจเขา คุณไปโฟกัสเรื่องอื่น คุณไปโฟกัสเรื่องตัวเอง คุณมีพลังงานของคนที่รักตัวเองมากๆ มันยิ่งทำให้เขาอะ หลงไหล คุณดูแบบน่าค้นหา คุณดูลึกลับ เขาไม่รู้เลยว่าคุณคิดอะไรอยู่ คุณทำอะไรอยู่ มันทำให้เขารู้สึกว่าตื่นเต้น อยากจีบ อยากเข้าหาคุณ เพราะพลังงานคุณเปลี่ยนแล้วนี่คะ แต่ก่อนคุณอาจจะแบบ ให้เขาอะเป็นมาเป็นอันดับแรกของชีวิต ให้ความสำคัญกับเขาในทุกๆเรื่อง แต่ตอนนี้ ไม่แล้ว คุณให้ความยุติธรรมกับตัวเอง คุณรักตัวเอง คุณมีมาตรฐานในเรื่องของความรักมากขึ้น คุณจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบหรือมาทำให้คุณเสียใจอีก เขาอะรับรู้ถึงพลังงานที่ เข้มแข็งของคุณอันเนี้ยนะคะ มันยิ่งทำให้ให้เขารู้สึกแบบ ท้าทายอะ อยากเอาชนะใจคุณอะ แต่ไม่ใช่แบบว่าเอาชนะแล้วแบบพอคุณหันไปหันไปรักเขาเขาทิ้งคุณไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ที่วางตัวดีมีเสน่ห์ เขาอยากมาเอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนอีกแล้วเด็ดขาด เขารักคุณมากนะคะ คนคนนี้จะกลับเข้ามาปลูกต้นรักใหม่กับคุณนะคะ เพื่อที่ จะได้ครองรักกับคุณตลอดไป เขาคิดขนาดนั้นเลยนะคะ เขาอะจะใส่ใจคุณ จะอกเอาใจคุณ มีเงินมีทองก็จะขนมาให้คุณเลย เขาอยากสร้างครอบครัวไปกับคุณนะคะ เขาอะจะทำให้มันสำเร็จด้วยนะคะ เพราะเขารู้ว่าการที่ไม่มีคุณอยู่อะ มันทำให้เขาแบบ เสียใจมาก มันเหมือนแบบโลกสลาย เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันพังทลายลงไปเลย บางคนนะคะ อาจจะถึงขั้นไปไปขอร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ เพื่อให้ได้คุณน่ะกลับมาคืนดีกับเขา ขนาดนั้นเลยนะคะเนี่ย เขาหมายมั่นปั้นมือไว้เลยนะคะ ว่าเขาจะต้อง เอาคุณกลับเข้าไปในความสัมพันธ์อีกให้ได้ คุณคือเป้าหมายของเขา คุณคือรางวัลอันยิ่งใหญ่ของเขา เขารักคุณมาก และเขาคิดว่าเขาจะไม่แยกจากคุณอีกต่อไปแล้ว ถ้าคุณกับเขากลับไปคืนดีกัน เขาจะโตติดกับคุณเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปไหนหรือเขาจะไปไหนก็ตาม จะต้องไปด้วยกันเสมอเลย เขารักคุณมากนะคะเนี่ย เขาคิดว่าจะไม่มีสิ่งใดมาแยกคุณกับเขาออกห่างจากกันได้อีกแล้ว หากคุณยังรักเขาอยู่ ก็ลองเปิดใจให้อภัยและให้โอกาสกันนะคะ แต่ถ้าเป็นคนเก่าที่มี toxic กับคุณมากๆ ทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดหรือเป็นมือที่สาม ก็ไม่จำเป็นนะคะ ว่าคุณจะต้องกลับไปดี ไพ่เป็นเพียงตัวอย่างในการ guideline เท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ หมอขอให้กำลังใจทุกคนที่เข้ามาฟังคลิป random นี้นะคะ ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ ไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ